สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม อริยสัจคลิปนี้นะครับเสนอตอน สุขที่สัตว์โลกควรกลัวและไม่ควรกลัวครับ สุขที่สัตว์โลกควรกลัวและไม่ควรกลัว พระพุทธเจ้าท่านตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ก็ข้อนั้นอันเรากล่าวแล้วว่า บุคคลควรรู้จักการวินิจฉัยคือตัดสินใจในความสุข เมื่อรู้จักการวินิจฉัยความสุขแล้ว ควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นภายใน ข้อนั้นเรากล่าวเพราะอาศัยเหตุผลอะไรเล่า ภิกษุทั้งหลายกามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า ห้าอย่างคือ รูปที่เห็นด้วยตาเสียงที่ฟังด้วยหูกลิ่นที่ดมด้วยจมูกรสที่ลิ้มด้วยลิ้นและโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกายแต่ละอย่างล้วนเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยซึ่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ภิกษุทั้งหลายสุขโสมนัสอันใดเกิดขึ้นเพราะอาศัยกามคุณห้าเหล่านี้ สุขโสมนัสนั้นเราเรียกว่ากามสุข อันเป็นสุขของปุถุชน เป็นสุขทางเมถุนไม่ใช่สุขอันประเสริฐ เรากล่าวว่าสุขนั้นบุคคลไม่ควรเสพไม่ควรเจริญไม่ควรทำให้มากควรกลัว ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าถึงซึ่งปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุติฌานแล้วแลอยู่นี้เราเรียกว่าสุขอาศัยเนกขัมมะเป็นสุขเกิดแต่ความสงัดเงียบสุขเกิดแต่ความเข้าไปสงบระงับสุขเกิดแต่ความรู้พร้อม เรากล่าวว่าสุขนั้นบุคคลควรเสพให้ทั่วถึงควรทำให้เจริญควรทำให้มากไม่ควรกลัว คำใดที่เรากล่าวแล้วว่าบุคคลควรรู้จักการวินิจฉัยตัดสินใจในความสุข เมื่อรู้จักการวินิจฉัยความสุขแล้วควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นภายในนั้น คำนั้นเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุผลนี้ นี่คือตอนสุขที่สัตว์โลกควรกลัวและไม่ควรกลัวครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับอริยสัจหนทางอันประเสริฐคลิปนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ